เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ท่านใดนะครับ ใครสนใจที่จะเติมเกม Yulgang Global นะครับ ทางเรามีร้านจอนชาวไร่ให้บริการถูกสะดวกและปลอดภัย การันตีโดยช่องผมเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ มีเกมมือถืออื่นๆ อีกมากมาย อย่างเช่นเกม A3 Still Alive Gunship Battle Crypto Conflict Mir 4 Seven Knights และเกมมือถืออื่นๆ อีกมากมาย เพียงแค่ท่านผู้ชมคลิกลิงก์ใต้คลิปด้านล่าง มีทั้งเพจ LINE เบอร์โทร 3 ช่องทางเลยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนผมโทเค็นติกนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Yulgang Global นะฮะ ก็จะมีเรื่องด่วนมาประกาศนะครับ ตอนนี้นะครับเกมได้มีการแก้ไขให้ทางระบบ Android นะครับในการแลกเหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้หลายคนนะครับกำลังเข้ามาถลุงเหรียญกันเป็นจำนวนมากเกมจะหลุดตลอดเลยนะครับผมเข้ายากมากนะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะมาประกาศให้ทุกคนทราบนะครับว่าตอนนี้ราคาเหรียญค่อนข้างที่จะร่วงเนื่องจากว่าคนกำลังแย่งกันถลุงแร่มันเป็นจำนวนมากนะ ดูนะครับตอนนี้ลงไป 0017 แล้วนะครับผมก็ใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ก็สามารถเข้าไปทำการถลุงแร่ได้เลยนะครับ แต่จะเข้ายากนิดนึงนะครับทุกคนนะ ตรงนี้ผมได้ทดสอบแล้วคือทำได้จริงนะครับผมแต่ผมไม่กล้ากดนะครับ ตรงนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ถ้ากดผลิตแล้วแล้วเกมหลุดนะครับผมก็เข้าใหม่เรื่อยๆนะ แต่ตรงนี้ผมขออนุญาตไม่กดละกันมันหลุดนะฮะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ แล้วตรงนี้นะครับถ้าใครถลุงเสร็จแล้วก็กลับมาฟังคลิปที่นี้ต่อได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้ผมได้ทดสอบนะครับผม เรื่องเกี่ยวกับ การฟาร์มแร่นะครับผม กี่ชั่วโมงได้เท่าไหร่ ตีเป็นเงินบาทเท่าไหร่ วันนี้ผมจะมาพูดเลยนะครับว่ามันคุ้มไหมตอนนี้นะฮะผมบอกเลยนะครับว่า มันจะคุ้มสำหรับบางคนเท่านั้นนะครับผมอย่างส่วนผมนะครับวันนี้นะครับได้ฟาร์มแร่นะครับผมชั้น 5 นะครับผม ผมคำนวณแล้วผมจะชอบฟาร์มชั้น 5 มากนะฮะเพราะว่าไม่มีคนมาแย่งนะครับผมแต่ก็ไม่ต้องมาแย่งผมนะ ก็วันนี้นะครับผมใช้เวลา 3 ชั่วโมงแบบ ใจจดใจจ่อนะฮะได้มาจำนวน 200,000 กว่าประมาณ 201,000 แล้วกันประมาณ 201,000 นะ 210,000 แร่นะครับผมใช้เวลาแค่ 3 ชั่วโมงนะครับแล้วทำการเอาไปแลกเป็นเหรียญ TG ผมจะได้มาประมาณ 309 เหรียญ 309 เหรียญนะครับผมก็เอามาแลกนะครับผม เดี๋ยวให้ดูนะ โอเคโอ้โหโทษทีผมอันนี้คือยอดรวมที่ผมเล่นมาทั้งหมดนะครับผม <laughs> ขออภัยด้วยก็เป็นว่าวันนี้ ผมใช้เวลา 3 ชั่วโมงได้มา 200,000 แร่นะครับผมแล้วก็ทำการแลกเป็นเหรียญ TG ได้300,000 300 กว่าเหรียญ308 309 เหรียญ309 เหรียญแล้วแลกออกมาได้ประมาณ 0.6 VMix 0.6 วิมิก็ตีประมาณ 80 บาท 3 ชั่วโมงแบบใจจดใจจ่อ ได้ 80 บาท ผมบอกเลยครับเรื่องเงินเป็นเรื่องเซนซิทีฟครับมันอาจจะมีค่าสำหรับบางคนจริงๆนะฮะ80 บาทนะครับผมคือทุกคนนะครับเงินเนี่ย มันมีค่าต่างกันแต่ละคนนะครับผมอย่างบางคน100 บาทของเขามีค่ามาก แต่บางคน100 บาทแค่น้ำกาแฟใช่ไหม ก็ประมาณนี้แล้วกันผมจะบอกว่าคุ้มไม่คุ้มมันไม่สามารถตัดสินได้เอาเป็นว่า3 ชั่วโมง 70-80 บาทตอนนี้นะครับผมแล้วไม่ทราบว่ามันจะร่วงลงไปอีกหรือเปล่าอ้าวขึ้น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 เอ้ยเอาละก็ยังไงก็ตามนะครับใครที่ยังไม่ได้ไปถลุงแร่ก็ไปถลุงเลยนะครับผมตอนนี้หลายคนถลุงได้แล้วในมือถือนะย้ำในมือถือนะในระบบ จำลองนะครับผมยังมีปัญหาอยู่ผมได้ทดสอบแล้วบางอันยังไม่ได้แต่ถ้าในมือถือผมลองแล้วนะครับเครื่องของคนอื่นเข้าได้ถลุงได้แล้วรีบกันนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวมีอะไรอัปเดตอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะรีบมาแจ้งให้ทราบนะครับผมโอเคนะครับผมคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อทราบข่าวสารในวันต่อไปด้วยนะโอเคนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ